ตะกักนิดหน่อยครับ ไม่รู้ว่าน้องจะกลัว แต่ก็โอเคพยายามให้เขาออกมาทำกิจกรรมอะไรเงี้ย
วันใหม่วันใหม่กลัวอะไรคะ
นี่คุณหันมาก่อนสิคุณหันมาก่อน
วันใหม่วันใหม่
<laughs> เออใช่แล้วคุณหันมาก่อนแล้ว มอย
อุปสรรคเป็นไงคะหน่องคะวันนี้
มาคุยก่อนก็เนี่ยครับผม เขากลัวเสียงกลองกับกลัวสิงโตด้วยครับผมก็เลย
เงียบแล้วเงียบแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วสิงโตเงียบแล้วเงียบแล้วเงียบแล้ว
แต่ว่าตอนแรกอยู่ข้างหลังซ้อมแล้วนะครับซ้อมว่าจะเป็นสิงโตแล้วก็ไม่ได้กลัวอะไร
ใช
แต่ว่าตอนนั้นไม่มีกองก็เลย
่
สิงโตเข้าคิว
ลืมไป
ใช่เข้าคิวสิงโตไปแล้วไม่อยู่แล้ว
หมวยกลัวสิงโตเหรอคะกลัวไหม
คุณกลัวไหมสิงโตใช่ไหมกลัว
กลัว
กลัวทำไมถึง
ทำไม
สิงโต
กลัวล่ะ
กลัวคะไม่กลัวสิงโตเสียงดังเหรอ
เสียงดังใช่ไหมสิงโตเสียงดัง
ดัง
เสียงดัง
ใช่สิงโตไปแล้วคุณหันไปหากล้องหน่อยสิ
แล้ว
สิงโตไป
ใช่
วันใหม่เอาอั่งเปามาให้ปะเนี่ย
แล้ว
ไหนอังเปาอยู่ไหน
ไหนเปาอ่อั่งเปา
อังเปาอยู่ไหน
อยู่บ้าน
นี่ไงอยู่ที่มืออยู่ที่มือคุณนี่ไงอังเปาเนี่ยเต็มเลยอ่ะคุณโชว์มาหน่อยแล้ว
นี่ไงตั้งมา โหได้มาเยอะไหมวันนี้ได้มาเยอะ
โชว์หน่อย <laughs> ยังงองแงอยู่เพราะว่าคงแบบกลัวจากเสียงกลองเมื่อกี้แหละครับ
กลัว กลัวเดี๋ยวโตมา
ค่ะ
บอกเมื่อเช้าก็มีพิธีกับที่บ้านทำที่บ้านด้วยเหมือนกัน
อ๋อไหว้ไปแล้วครับไหว้ไปเมื่อคืนนะครับตอน
เมื่อคืนครับผมแล้วเดี๋ยวคงมีคืนนี้อีกรอบหนึ่งครับผม
ค่ะเป็นไงคะก็เป็นบรรพบุรุษจีนเลยบ้านนี้
ชาวจีนเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ก็ดีครับ ก็แม่เป็นคนจัดการครับ เรามีหน้าที่ลงมาไหว้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะแต่วันนี้เฮียบอยไม่มาตอนแรกนึกว่าจะมาหมดบ้านเลย
ไม่มาครับให้บอยให้บอยไป
ไม่มา
นี่
ไหนให้บอยไปไหน
แกบอยไปไหน
บอยไปไหน
ไม่มาไปหาของเยอะเลย
ไปไหนนะ
ไปทำไมนะ
ไปละครเยอะ
ไปละครเยอะเลย
ไปบ้านเพื่อนเลย
ไม่ได้ไปบ้านเพื่อนไม่ได้ไปบ้านเพื่อน ไม่ได้ไปบ้านเพื่อน
ไปบ้านเพื่อนหรือเปล่า
ไปได้ไหม
มันไม่ได้
ไปได้ไหมคะ
ไปไม่ได้
เด็ก
หมดยตีเหรอคะ อ่ะโอเคครับผม
เขาบอกว่าเรื่องค่าตัวอะไรเงี้ยค่ะเป็น family แบบว่า
ราคาจะพุ่งกระฉูด
อั่งเปาแน่นจริงไหมคะค่าตัว
ก็คิดค่าตัวเป็นปกติแล้วครับผมก็คือเหมือนกับเป็นแพ็กเซตมาครับผมไม่ได้เพิ่มพิเศษอะไร
ก็ไม่นะครับ
เพราะช่วงหน้าเทศกาลด้วยอะไรอย่างเงี้ยจะ
ที่จริงก็ราคาของใครของ
ก็ปกติแล้วครับผมใช่
พี่น้องครับพี่น้อง
คือความจริงแล้วเนี่ยต้องบอกว่าแยกกันดีกว่า
ทุก
ค่ะ
พี่น้อง
คนแค่สุดท้าย
ใช่
หน่อย
รวมกันตอนสุดท้ายของ
พี่น้องครับ
ราคาแต่คนแต่ละคนก็รวมกันเฉยๆครับไม่ได้เป็น
ครับพี่
ครับผมครับ
แพ็คอะไร
ค่ะแต่รู้สึกไง
ครับพี่หน่อย
โอเค
ที่วันใหม่แบบว่าฮอตอะไรเงี้ยมีคน
ครับครับ
อยากได้
เดี๋ยวก่อน
แบบจ้างออกงานนั่นนี่
คุณคุยกับกล้องก่อนเดี๋ยวค่อยพับ
ที่จริงก็ดีครับดีชอบที่จริงก็ดีใจที่แบบเรียกว่าอะไรดีครับใครหลายๆคนก็ชอบน้องแบบว่าอยากให้น้องไปร่วมงานอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็เหมือนที่บอกบางเราก็ต้องค่อยๆดูไปอย่างงานนี้เราก็เห็นว่ามันก็เป็นปีใหม่เหมือนเรียกอะไรปีใหม่ของจีนอะไรเงี้ยครับแล้วมันก็เป็นบ้านเราด้วยนะบ้านเราก็เป็นคนจีนอะไรเงี้ยครับคิดว่าก็โอเคไม่เป็นไรอะไรเงี้ย
คุณคุยกับกล้องก่อน อะไรนะ
น้องว่าเป็นงานมากขึ้นมากขึ้น
ก็ที่จริงเขาก็โตขึ้นแหละเขาก็รู้เรื่องมากขึ้นครับแต่ว่าอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้อะไรเงี้ยครับ
เออ
ค่ะ
ก็ต้องค่อยๆแบบประหลอกไป
หน่องนะคะน้องโตก่อนโตคืนห่วงห่วง
ครับผม
ห่วงยังไงไหม
ห่วง
ณตอนนี้ก็ถึงยังไม่ถึงว่าห่วงแต่ว่าคือเป็นห่วงเขามากกว่าเรื่องแบบเรื่องการเรียนเรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้เพราะว่าตอน
ค่ะ
คือช่วงนี้ก็จะแบบมีแบบ มีไอบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ต้องคอยดูแลเขา
มีงานอีกไหมครับน้องวันใหม่มีติดต่อมา
ณตอนนี้ยัง
ไม่มี
ไม่มีครับผม
อืมไหนบอกย้ายโรงเรียน
เดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็จะใกล้เข้าโรงเรียนแล้วครับ
ใกล้เข้าแล้วครับ
อีก 2 เดือนเดือนอะไรเงี้ยก็ต้องไปโรงเรียนแล้ว
ตอนนี้เริ่มปลูกฝังบอกเขายังไงบ้างต้องไปเข้าโรงเรียนนะ
ไม่ตื่นไปโรงเรียนชนานัน
อ๋อไม่เลยครับเขา รู้นี่โรงเรียนอะไรนะชื่อ
โรงเรียนอะไรนะครับ
โรงเรียนชนานัน
ใช่โรงเรียนชนานันท์
ชอบไหมคะ
ชอบไหม ชอบชอบ
อ่า
เขารู้
เรียนชั้นอะไร
มันชอบตลอดเวลาเลย
เออเหรอชอบตลอดเวลาเลยเหรอชอบไปเรียนตลอดเวลาเลยเหรอ
ค่ะ
โอเค
โมย
ชอบไปกับตะโกนเวลา
ระหว่างพี่หน่องกับพี่พัทใครหล่อกว่ากัน
อ่าฟังพี่แจ็คฟังพี่แจ็ค
ชอบไป ตะโกนแรงๆเลย
อะไรนะ
อะไรเนอะ
อ๋อเพื่อนพูดถึงเพื่อนครับ
มันชอบไปขี่ม้าด้วย
มีเพื่อนชื่อตะโก้
อ๋อเพื่อนเขาเพื่อนเขา
คนอื่นต้องไปทะเลแล้ว
วันใหม่วันใหม่หน่องกับพัทใครหล่อกว่ากันคะพี่หน่องกับพี่
มีแจ็คถาม
เดี๋ยวพาไปใหม่
พัท
วันใหม่ด้วยเหรอ
โอ้ย
ไม่หรอก ไม่หรอก
โอเค
แล้ว
ใช่ทุกคนเลย
ม้าให้อ่างเปาไหมเมื่อเช้า
อ่า
ไม่ให้ยัง
แม่ให้อั่งเปาไหม แม่ให้ยัง
อยาก
อั่งเปาคืออะไรดีกว่าอั่งเปาคืออะไร อั่งเปาคืออะไร
เงิน
ไม่รู้ คืออันนี้คุณถืออยู่นี่แหละอั่งเปาที่คุณถืออยู่
นี่ไงอั่งเปาเต็มมือเลย
คุณ ครับผม
พี่เขาก็เมื่อยแขน
ใช่ครับผมก็คือจะเน้นเรื่องการเรียน
เห็นหนูก็ไม่ไหวเห็นใครก็ไม่ไหว
มากกว่าครับผม ใช่ไม่ไหวเพราะตัวคุณหนักไง
ไม่ไหว
ไม่ไหวชนคน
ใช่ไม่ไหวเลย
เพราะทำไมเพราะอะไรถึงอุ้มไม่ไหวคะ
เพราะอะไรครับ
โตยัง
เพราะว่าคุณโตแล้วไงใช่ไหมใช่ไหม
โมยวันโมยแบบอวยพรตรุษจีนให้หน่อยสิ
โอ้ให้ทำไมนะ
เออเมื่อกี้ไง
ซินเจียยู่อี่น่ะ
อวยพรอวยพร
ที่เราคุยกันไว้
เสียงดังเราก็ไม่หลับ
ไม่ใช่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 เฮงๆนะคะ
อวยพรอวยพร
อวยพรหน่อย
เดี๋ยว
ขอให้ทำไมนะ
อวยพรหน่อย
ให้เฮงๆนะคะ
เฮงๆนะคะ
เฮงๆนะคะ
อ่าเฮงๆนะคะ ครับผม
ถามถึงละครนิดนึงค่ะได้ดูละครตัวเองไหมคะแก้วตาหวานใจ
ละครคุณ
โอ้ยไปเล่นเป็นใครมานะ
เป็นไงเป็นไง
คุณได้ดูไหม
อะไรไปเล่นเป็นใครมานะ
ร่างไข่หวานไหมคะ
คุณได้ดูไหม
ไปเล่นเป็นใครมานะ
มดอะไรมดอะไร
วัตหน่อยวัตหน่อย
ใช่ไหม
โอตาหน่อย
เล่นกับเฮียบอยไงนี่คุณเป็นอะไรนะคุณมองกล้องแล้ว
เมื่อคืนก็โดนประตูหนีบ
ใครประตูหนีบคุณคนละเรื่องแล้ว ลุงจ้างกับประตูหนีบคนละเรื่องใช่ไหม
เป็นยังไงบ้างได้เห็นน้องเขาใน
ครับผมก็คือก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นแหละเพราะว่าได้เห็นเขาแบบไปเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจกับน้องครับ
จริงๆมีแบบติดต่อมาเยอะไหมคะผู้จัด
อ๋อตรงนี้ผมไม่รู้ต้องคุยกับทางแม่ ครับผม
พันแล้วคะเกี่ยวข้องได้ยินข่าวไหม
ก็ไม่ค่อยรู้นะครับแต่จริงๆก็ไม่รู้ก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าต่อให้ไปเล่นจริงก็ยังเด็กอยู่
คุณมองหาอะไรครับ
เด็กๆ
ไม่รู้จะได้
ใช่พี่
แล้วพอรู้ใช่ไหมว่ามันคือการละครการ
มันเหมือนชอบโยดาจังเลยอ่ะพี่น้อง
ไม่จริงผมว่าไม่รู้หรอก ก็เหมือนไปเล่นวิ่งไปวิ่งเล่นในฉากอะไรเงี้ย
เหมื อนกับพาเขาไปเที่ยวแหละครับผม
ใช่
ครับ
อันนี้ก็พามาเที่ยวนะเนี่ย
พี่น้อง
ใช่อันนี้คือพาเขามาเที่ยวแหละแต่ว่าพอดีว่ามาเจอ
พามาเที่ยว
พี่น้องมันเหมือนชอบโยดา
สิงโตเสียงดังไป วันนี้พี่โยดาไม่ได้มานะครับ
วันใหม่อวยพรให้หน่อย
มันเหมือนชอบโยดา
อ่ะไหน
ไว้
คุณอวยพรตรุษจีนหน่อยสิ
ตุกจริงตุกจริง
ให้ทุกคนเฮงเฮง
ขอให้ทุกคนเฮงๆนะคะแล้ว
อ่ะ
นี่คุณนี่เดี๋ยวคุณจะ
สิงโตมาแล้วสิงโตมาแล้ว
นี่ นี่นี่เดี๋ยวคุณจับสิงโตมาแล้ว
มาแล้ว รีบอวยพรแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออรีบไป
อวยพรนะคะ
ไม่ใช่เฮง
ให้ทุกคนทำไม
ให้ทุกคนเป็น
เฮงเฮง
ให้เฮงๆ
ไอ้
มีความสุข
มีความสุขนะคะ
โอเคมีความสุขนะคะ
ให้สิงโตเป็นความสุขค่ะ
โอเค